สวัสดีค่ะ หนูชื่อหนิง พ่อกับแม่ของหนู แยกทางกัน หนูเลยได้มาอยู่กับพ่อ แล้วก็ ครอบครัวใหม่ของพ่อ
อิง อิง เธอเบาๆหน่อยได้ไหม
อะไรนักหนาฮะ
ก็เราอ่านหนังสืออยู่นี่ เธอรบกวนเรา
แกว่าฉันเหรอ แม่เยนหนิงมันด่าอิงอ่ะ
ไหนเป็นอะไรกัน
ก็เยนหนิงมันด่าหนู
แกมาลูกฉันเหรอ แล้วจะอ่านอะไรกันนักหนาหนังสือน่ะ อ่านไปก็ไม่เข้าสมองหรอก สมองมันมีแค่นี้จะไปไหนก็ไป
ครอบครัวใหม่ของพ่อ ไม่ค่อยต้อนรับหนูเท่าไหร่ เขาพยายามกลั่นแกล้งหนู ทำลายความรู้สึกหนู และทำลายร่างกายหนู
อิง แกเอาสมุดฉันไปทิ้งเหรอ ฉันไปทำอะไรให้แกนักหนาวะ ฮะ
ที่แกพูดอะไรฮะ
นี่ แกว่าอะไรลูกฉัน
เปล่า
ก็เมื่อกี้เห็นพูดอยู่
ใช่ค่ะ คุณแม่มันว่าหนู
ไปเรียกคุณพ่อมา
หนูเคยคิด
คุณพ่อคะ
ว่าพ่อจะปกป้องหนูได้
ก็เยนหนิงนะสิมันว่าลูกมันใส่ร้ายลูก
แต่หนูก็คิดผิด
จริงไหมหนิง
ใช่ค่ะ เมื่อกี้ก็ผลักลูกอิงของฉันด้วยถ้าเข้ามาช้ากว่านี้จะเป็นยังไงก็ไม่รู้
พ่อเชื่อคำคนพวกนั้น แล้วก็ด่า
พ่อไม่เคยสอนให้หนูทำแบบนี้นะ
และต่อว่าหนู
ทำไมหนูถึงทำ
มาโดยตลอด
ก็เขาเอาสมุดไปทิ้งไง
หนูเปล่าค่ะคุณพ่อ
อย่ามาแก้ตัว
ทำไมต้องใส่ร้ายคนอื่น
แกแกเมื่อวานแกได้ยินข่าวปะที่บอกว่าหญิงอ่ะมันทำร้ายพี่สาวตัวเองอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอวะเห็นเงียบๆแบบนี้ก็ไม่ธรรมดาเนี่ย
อืม ใช่ไหม
ทำร้ายตั้งพี่สาวตัวเองเหรอเออ
เออข่าวเพิ่งสดๆร้อนๆนะแก
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ยแกแก
อืมอืมหญิงจ้าเมื่อวานอ่ะเราได้ยินข่าวมาว่าเธออ่ะทำร้ายพี่สาวตัวเองอ่ะจริงหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยนั่นดิจริงหรือเปล่าอ่ะ
เออเงียบทำไมอ่ะ
เออ แสดงว่า
นั่นดิเงียบทำไมอ่ะ
เงียบแบบเนี้ยจริงใช่ปะ
จริงใช่ไหม ฮะไปซะแล้วยังไม่ได้ว่าอะไรเลยอ่ะเออเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะเออไม่ยอมรับความจริงเหรอ ว่า
คุณพี่คะ คุณพี่
ค่ะว่าไงคะ
คุณพี่พอจะทราบไหมคะว่าเมื่อวานน้องหนิงอะมากับใครดิฉันเห็นน้องหนิงลงจากรถใครก็ไม่รู้เป็นคนแปลกหน้านะคะ
อ๋ออันนี้ก็ไม่รู้นะคะแต่เมื่อวานได้ยินเสียงรถมาจอดหน้าบ้านอยู่ก็ไม่แน่ใจผู้ชายหรือเปล่าคะ
อ๋อดิฉันก็ตาไม่ดีเหมือนกันค่ะคือดิฉันเห็นร่างสูงๆแต่ดิฉันไม่คุ้นหน้าเลยค่ะ
อ๋อถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายอันนี้ก็รับไม่ได้นะคะเป็นขี้ปากชาวบ้านอันนี้ก็ไม่ได้นะคะแบบนี้ต้องไปด่าต้องไปสั่งสอนซะละไม่ไหวเลย รับไม่ได้เหมือนกันถ้าถ้าเจออะไรอีกแบบนี้ก็มาบอกด้วยนะคะถ้าเห็นนะคะเป็นหูเป็นตาให้กันด้วยนะคะ
โอเค โอเคคุณพี่งั้นคุณน้องขอตัวก่อนนะคะ
โอเคค่ะ ค่ะ
บายค่ะ
นี่แล้วผู้ชายที่มาส่งเมื่อคืนเมื่อคืนอ่ะใครเหรอ แกคิดว่าใครอ่ะใช่พี่บาสมหกนะปะ
หมอ เออใช่ปะไม่ใช่หรอก
แม้กระทั่งกลุ่มเพื่อน
เออน่าพี่บาสคง
ที่คอยว่า
พี่มาคงไม่เอาหรอก
ไม่เอาอ่ะ
คอยเหยียดหยาม
เออแล้ว แกอิงฉันสงสัยอ่ะ
คอยแกล้ง
คุณมณีไหม
ทุกอย่างสารพัด
ก็แม่ฉันไง
เออจริงเหรอ
เออแล้วแม่อีนี่คือใครอ่ะ
จนบางครั้ง ก็ทำให้หนูทนไม่ไหว
ไม่รู้ว่าลูกใครอ่ะ
เป็นลูกเลี้ยง
เฮ้ย
อะไร
ว่าแกเป็นอะไรกับฉันนักหนาวะ
ก็มันจริง
ฉันถามหน่อยสิ
ก็มันจริงไม่ใช่เหรอ
แกจะด่าใครแกก็ด่าแต่แกอย่าด่าแม่ฉันได้ไหม
ก็มันจริงไม่ใช่เหรอ
ดราม่าแล้วว่ะเออ
ก็มันจริงนี่ ทำไมต้องจริงด้วยหาเรื่อง
จากเหตุการณ์ทั้งหมดที่หนูได้พบเจอมา มันทำให้หนูหมดความอดทน และตัดสินใจเดินออกมาทำตามความฝันของตนเอง เส้นทางของตนเอง และมีความสุขกับตนเองมาจนถึงทุกวันนี้